รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทรหนึ่งเจ็ดสามเก้าหรือพฤกษา ดอทคอม สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด จันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึง สี่โมงเย็นเราพบกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus เริ่มต้นบ่าย สามโมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เรียนเชิญในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราจะได้เอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับฟังรายการของเราทั้งสดและย้อนหลังก็ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการดาวน์โหลดนะครับหรือว่าติดตามความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของเราได้ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูธแคร์ยู ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท วาย ยู ที ซี เอ อาร์ อี วาย โอ ยู ดับเบิลยู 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 ดอท ยูธแคร์ยู ดอท คอม นะครับคุณผู้ฟังครับย้ำกันหน่อยทางหอการค้าไทยคาดการณ์กันว่าคนไทยจะฉลองปีใหม่อย่างคึกคักเงินจะสะพัดประมาณสัก หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาทเพิ่มขึ้นเล็กน้อยถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับโดยจากการสำรวจกลุ่มตัวอย่างกว่า หนึ่งพันสองร้อย ตัวอย่างทั่วประเทศพบว่าคนกรุงเทพมีแผนการใช้จ่ายรวมประมาณ หกหมื่นสามพัน ล้านส่วนคนต่างจังหวัดมีแผนจะใช้เงินรวมประมาณสัก หกหมื่นห้าพัน ล้านเมื่อคำนวณรวมกันแล้วค่าใช้จ่ายที่ประชาชนทั่วประเทศวางแผนจะใช้จ่ายในช่วงปีใหม่ปีนี้จะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วประมาณสัก สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เป็นความคึกคักที่เกิดขึ้นในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในปีนี้นะครับท่านที่เตรียมจะออกเดินทางก็ขอให้เช็คความพร้อมเรื่องของรถยนต์สภาพความพร้อมของคนขับให้ดีจะได้เดินทางด้วยความปลอดภัยไปเที่ยวให้สนุกนะครับใช้ชีวิตกับคนที่เรารักใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอย่างคุ้มค่าในช่วงหยุดยาวแบบนี้ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับช่วงนี้ครับทางปตท.จำกัดมหาชนก็มีโครงการดีๆนะครับมามอบเป็นของขวัญปีใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก่อนออกเดินทางครับประชาชนสามารถเข้ารับการตรวจเช็คสภาพรถยนต์ฟรี ยี่สิบสี่ รายการบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันหล่อลื่นฟรีค่าแรงด้วยผลิตภัณฑ์หล่อลื่นปตท.ลดราคาพิเศษพร้อมรับข้าวสารจากโครงการรวมพลังซื้อข้าวจากชาวนาฟรี สองถึงสี่ กิโลกรัมและโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายนะครับณ ฟิตออโต้เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมปี หกสิบ นะครับสามารถจะสอบถามข้อมูลและแจ้งการใช้บริการต่างๆของปตท.ได้ที่บริการโทรศัพท์อัตโนมัติ พี ที ที Contact Center หนึ่ง สาม หก ห้า หนึ่ง สาม หก ห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเอาละครับช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินในวันนี้ครับเดี๋ยวไปติดตามดูนะครับเรื่องของการลงทุนในสไตล์ Smart Beta คืออะไรจะเหมือนหรือแตกต่างจากการลงทุนประเภท Active Fund หรือ Passive Fund ตรงไหนอย่างไร Smart Beta มีข้อดีตรงไหนนักลงทุนประเภทไหนบ้างเหมาะกับการลงทุนในสไตล์ Smart Beta นะครับผมเชิญหมอนัทคลินิกกองทุนหรือนายสัตวแพทย์ธนัฐศิริวรางกูรนะครับบล็อกเกอร์กูรูกองทุนรวมชื่อดังให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับสวัสดีปีใหม่ครับหมอนัทครับ
สวัสดีปีใหม่ครับยุทธนาครับผม
ขอบคุณที่ให้เกียรติแวะเวียนกลับมาคุยกับเราอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ด้วยนะครับหมอนัทครับ
โอ้ยครับยินดีเสมอครับผมครับ
มีมีคนแซวบอกว่าวันนั้นเห็นภาพหมอนัทใน เฟซบุ๊ค เนี่ยให้เปลี่ยนสรรพนามจากหมอนัทเป็นคุณชาย
ครับ โอ้โห ขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับพี่
<laughs> มีคนฝากแซวมานะเอาละครับเดี๋ยวรบกวนหมอนัทช่วยให้ความรู้กับเราหน่อยนะครับพอดีนะครับไปเห็นมาคำหนึ่ง
ได้ครับยินดีครับ ครับ
มันเป็นเรื่องของรูปแบบลักษณะของกองทุนที่มีชื่อว่ากองทุนประเภท Smart Beta
ครับผม
หมอนัทครับช่วย
ครับ
คุยให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าตกลงการลงทุนในรูปแบบของ Smart Beta เนี่ยคืออะไรมันแตกต่างจากรูปแบบการลงทุนเดิมๆที่เราเข้าใจยังไงบ้างก่อนหน้านี้ก็คือถ้าเสี่ยงต่ำผลตอบแทนก็จะต่ำนะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะลุ้นผลตอบแทนสูงๆเนี่ยก็อาจจะต้องยอมรับความเสี่ยงที่เพิ่มมากขึ้นแล้วตกลงเจ้า
ครับ ใช่
Smart Beta เนี่ยมันคืออะไรมันอยู่ตรงไหนระหว่างความเชื่อเดิมของเราบ้างครับหมอนัทครับ
ครับ อืมโอเคได้ครับผมเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับคำว่า Smart Beta เนี่ยจริงๆมีมาประมาณสัก สองถึงสาม ปีแล้วในต่างประเทศนะครับ
ครับ
Smart Beta เนี่ยลักษณะเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าสมัยก่อนที่เราลงทุนกันเนี่ยนะปัจจุบันนี้ก็ยังมีนะครับก็คือจะมีกอง
ครับ อืม
Active ที่เป็นกองที่ผู้จัดการกองทุนเนี่ยโหพยายามทำทุกอย่างเลยเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุด
อ่า ถ้าเป็นกอง Active เนี่ยเป้าหมายก็คือต้องชนะตัว Benchmark ที่เป็นตัวชี้วัด
ใช่ใช่ครับแต่ว่าอีกกองประเภทหนึ่งคือกอง Passive
ครับ
กอง Passive เนี่ยคือต้องทำยังไงก็ได้นะครับให้ผลตอบแทนการลงทุนเนี่ยวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ
ครับ
ตามดัชนีของตลาดหลักทรัพย์เลย
ถ้า Passive ก็ล้อไปตามดัชนีเป็นหลักนะครับ
ใช่ครับ Smart Beta เนี่ยก็เลยมาอยู่ตรงกลางพอดีนะครับระหว่าง Passive กับ Active ยกตัวอย่างเช่นผู้จัดการกองทุนเนี่ยอาจจะเอาหุ้นในกลุ่มที่มีเขาเรียกค่าหนี้สินต่อผู้ถือหุ้นต่ำหรือ ดี อี ratio ต่ำจับมารวมๆกันแล้วก็เลือกหุ้นหรือว่าใส่น้ำหนักของการลงทุนเนี่ยในหุ้นแต่ละตัวเนี่ยไม่เท่ากันก็คือมดตัวไหน
ครับ ครับ
ดี อี ratio ต่ำๆก็ใส่เงินเยอะหน่อย
ใส่มากหน่อย
ใส่มากหน่อยแล้วใช้หลักการแบบนี้แหละลงทุนระยะยาวไปเรื่อยๆเลยก็คือผู้จัดการกองทุนเนี่ยออกไอเดียครั้งเดียวแล้วก็ลงทุนตามไอเดียนั้นเนี่ยไปตลอดเลยก็คือบริหารแบบ
อืม
passive ให้มันยิ่งขึ้นยิ่งลงตามดัชนีของตัว ดี อี ratio ที่เขากำหนดไว้
อ๋อถ้าพูดสั้นๆเนี่ย Smart Beta ก็คือการเลือกหุ้นแบบ Active แต่บริหารพอร์ตแบบ
ครับ
Passive อย่างนั้นใช่ไหมครับหมอนัทครับ
ต้อง ใช่ครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือความผันผวนต่ำก็จริงแต่ผลตอบแทนไม่ได้ต่ำด้วยนะครับ
อืมอืมแหมน่าฟังนะความผันผวนต่ำแต่ว่าผลตอบแทนไม่ได้ต่ำตามด้วยใช่ไหมฮะอืมเรื่องผลตอบแทนเนี่ยในการลงทุนแบบสไตล์
อ่า ครับ ใช่ครับ
Smart Beta เนี่ยนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่า
ครับผม
Min Vol Min Vol เนี่ยมันพิสูจน์ยังไงบ้างที่ผ่านมาผลตอบแทนชนะ
ครับ
Benchmark ไหมครับหมอนัทครับ
ผลตอบแทนเนี่ยนะครับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ สมมุติว่าเราเลือกที่เซ็ตห้าสิบเนี่ยลงทุนสักสิบปีย้อนหลังอันนี้ก็ทำเป็น
อืม
past performance ย้อนหลังสักสิบปีเนี่ยสมมติมีเงินร้อยบาทเนี่ยนะครับ
อ่า
SET Index เนี่ยทำได้ประมาณสักสามร้อยบาท
อืม
แต่ตัว low vol เนี่ยขึ้นไปประมาณสี่ร้อยครับ
โอ้โหนะ ถ้าเป็นเซตเนี่ยได้ สามร้อย นะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเนี้ยใช้สไตล์
ครับ
Smart Beta เนี่ยทำได้
ผม
สี่ร้อย นะครับ ก็ชนะ Benchmark ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับชัดเจนครับว่าชนะ benchmark ครับผม
สถิติที่เคยทำมาในย้อนหลัง สิบ ปีนะครับ
ใช่ครับถูกต้องครับครับ
เอาละครับ ทีนี้พอมีตัวอย่างไหมครับ หมอนัทครับว่า
ครับ
กองทุนในบ้านเราเนี่ยไหนๆคุยกับหมอนัทคลินิกกองทุนแล้วต้องถามลงรายกองซะหน่อยนะฮะแหมไม่ไม่ไม่ถามนี่เสียของเลยนะนะนะครับว่าว่ากองทุนในบ้านเราที่มีสไตล์การบริหารกองทุนในสไตล์
ครับ <laughs> ครับผม
Smart Beta ที่เรากำลังคุยกันในวันนี้เนี่ยขอตัวอย่างสัก สามสี่ กองได้ไหมครับหมอนัทครับ
ได้เลยครับยินดีครับผมครับ
ไปกองไหนก่อนดีครับ
เรามาดูกองหุ้นไทยก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็มีที่แรกนะครับเป็นของบลจ.ทหารไทยนะครับ
ครับ เป็นกองไหนครับ
ชื่อนะครับ ที เอ็ม บี ที เอ็ม เอส เอ็ม วี ครับ
อ๋อ ที เอ็ม บี ทีเอ็ม
ครับ
เอส เอ็ม วี
ใช่ครับ
กองทุนเปิด ที เอ็ม บี ไทย มิสมอล มินิมัม แวเลียนส์ ของบลจ.ทหารไทยนะครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
กองนี้นโยบายเป็นยังไงบ้างครับหมอนัทครับ
ครับผมเขาก็จะไปลงทุนในหุ้นที่มีขนาดเล็กขนาดกลางเป็นหลักจดทะเบียนในซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยแหละนะครับผมง่ายๆเลยนะฮะ
ครับ อืม
เราก็ลงตัวไหนที่ผันผวนต่ำๆเขาก็จะลงทุนในสัดส่วนที่เยอะอย่างที่ผมบอกได้กล่าวไปแล้ว
อืม ครับ
แล้วก็ลงทุนแบบ passive เลยก็คือปล่อยให้สัดส่วนนี้วิ่งไปตามที่ผู้จัดการกองทุนวางไว้
ครับ
แล้วก็ผลตอบแทนเนี่ยผมคิดว่าในช่วงสั้นๆสามเดือนที่ผ่านมาก็ทำได้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ
ครับ
ตั้งแต่เปิดกองมาเนี่ยก็บวกเล็กน้อยนะครับจากสิบบาทตอนนี้น่าจะประมาณสัก สิบจุดสอง สิบจุดสองห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เอ๊ะกองนี้ของบลจ.ทหารไทยเนี่ยเปิดมานานหรือยังครับ
เพิ่งเปิดเนี่ยนะครับประมาณวันที่ยี่สิบหกกันยาครับ
ประมาณสักปลายปลายปีที่ผ่านมาสิ้นไตรมาสสามนะครับนะครับ
ใช่ใช่ครับผม
จุดเด่นของกองนี้อยู่ตรงไหนครับหมอนัทครับ
จุดเด่นเนี่ยเขาไปลงทุนนะครับในโมเดลที่พัฒนาโดย ฟุตซี่ นะครับ เอฟ ที เอส อี Group นะครับเขาจะ create ตัวดัชนีนะครับที่เป็น minimum low vol ของหุ้นไทยเป็น small cap ขึ้นมาเขาก็ไปลงทุนตามนั้นได้เลยซึ่งเป็นมาตรฐานระดับโลกมากนะครับ
ผ่านมาแล้วครึ่งปีตอนนี้ เอ็น เอ วี ยังเป็นบวกอยู่ใช่ไหมครับ
ยังเป็นบวกยังเป็นบวกอยู่ครับผม
นะครับนะอันนี้คือตัวอย่างแรกนะครับ
ครับ
ทีเอ็มบีที
ครับใช่ครับ
เอ็ม เอส เอ็ม วี กองทุนเปิด ที เอ็ม บี ไทยมิสมอล มินิมัม วาเรียนซ์ ของบลจ.ทหารไทยนะครับเพิ่งจะเปิดมาประมาณปลายเดือนกันยายน
ใช่ครับ
ห้าเก้า นี้เองนะครับ
ใช่ใช่ถูกต้องครับผม
นะ เอาละครับขยับมาดูกองที่สองครับหมอนัทครับ
ครับผมกองที่สองเนี่ยเป็นกองของบลจ.กสิกรนะครับผมชื่อ
ครับ
เค เอ็ม วี อี คิว ครับผม
กองทุนเปิด K Minimum Volatility หุ้นทุน หรือ K Min Vol ของบลจ.กสิกรไทยนะครับ
ใช่ครับ ชื่อยาวทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ สไตล์นี้ก็เหมือนกันอีกด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
อันนี้เนี่ยเขาจะไปลงทุนในเซ็ตร้อยแทน
ลงทุนในเซ็ตร้อยเหรอครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แล้วจุดเด่นของ K Min Vol ของบลจ.กสิกรไทยกองนี้อยู่ตรงไหนบ้างครับหมอนัทครับ
ผมว่าเขาเลือกหุ้นได้ค่อนข้างดีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผลตอบแทนที่ออกมาก็รู้สึกว่าจะดีพอๆกันเลยนะครับ แต่ความผันผวนอย่างที่บอกว่าพวกโลโวนี่ก็จะต่ำมากอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นกองที่น่าสนใจ คือถ้าไม่ชอบหุ้นเล็กอยากได้หุ้นใหญ่ ก็กองนี้ก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีกว่า
ครับ อ่าเพราะว่า K Min Vol เนี่ยเน้นลงทุนในเซ็ตร้อยเป็นหลักนะครับ
นะครับผม ใช่ใช่ครับใช่ครับผม
อ่าตัวไหนผันผวนต่ำๆก็ลงน้ำหนักเยอะหน่อย ตัวไหนที่ผันผวนสูงๆก็ลงน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าเป็นการลงทุนในระยะยาวๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เอ๊ะกองนี้ก็เพิ่งเปิดไม่นานใช่ไหมครับหมอนัท
ครับผมถูกต้องครับ ไม่นานครับ
ผลตอบแทนเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ K Min Vol กองนี้ครับ
ถ้าระยะสั้นในระยะสามเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็พอๆกับกองเมื่อกี้เลยครับ ใกล้เคียงกัน
ครับ ยังเป็นบวกอยู่ใช่ไหมครับ
ยังเป็นบวกอยู่ครับ ยังเป็นบวกอยู่ครับครับผม
อ่านะครับ นี่คือตัวอย่างที่สองก็คือ เค เอ็ม วี อี คิว กองทุนเปิด
ครับ
K Minimum Volatility หุ้นทุนของบลจ.
ครับ
กสิกรไทยนะครับ ที่ใช้สไตล์
ครับใช่ครับ
Smart Beta นะครับ แต่ว่าชื่อเนี่ยเขาก็จะมีชื่อเฉพาะกันไป
ครับ
อย่างกองนี้ก็คือ
ครับ
K Min Vol นั่นเองนะครับขยับไปดูตัวอย่างเป็นกองที่สามครับ
ใช่ครับผม
หมอนัทครับ
เป็นกองภัทร Smart เอ็ม วี นะครับ
กองทุนเปิดภัทร Smart Minimum Volatility ของบลจ.ภัทรนะครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับผม
นโยบายลงทุนของกองนี้เป็นยังไงครับ
อันนี้เนี่ยเขาไม่ได้กำหนดนะครับ ว่าต้องเป็นหุ้นเล็กหุ้นใหญ่หรือยังไงนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็จะเลือกหุ้นที่มีความผันผวนต่ำๆเลย
ครับ
นั่นก็แสดงว่าเขาก็มั่นใจว่าสินทรัพย์หรือว่าหุ้นที่เขาไปเลือกถือเนี่ยผันผวนต่ำจริงๆ
ครับ
แล้วก็ลงทุนกันระยะยาว ซึ่งกองนี้เปิดมานานพอสมควร ก็คือเปิดมาตั้งแต่ ยี่สิบสาม มีนา ก็ปัจจุบันเนี่ยผลตอบแทนก็ค่อนข้างดีเลย
เปิดมานานกว่าสองกองแรกนะครับ
ใช่ ถูกต้องครับ
อ่า อะไรคือจุดเด่นของกองนี้ที่โดนใจหมอนัทครับ กองทุนเปิดภัทร Smart Minimum Volatility ของบลจ.ภัทรกองนี้ครับ
จริงๆเนี่ยผมต้องบอกว่าเนื่องจาก Universe หรือว่าจำนวนหุ้นเนี่ยที่เขาเลือกมันกว้างทั้งหุ้นเล็กแล้วก็หุ้นใหญ่ แล้วก็คิดว่าเขาเลือกหุ้นที่ต่ำจริงๆเนี่ยก็คิดว่าน่าจะได้ผลตอบแทนระยะยาวนะครับที่สม่ำเสมอหน่อยเพราะว่าถ้าความเสี่ยงต่ำเนี่ยผลตอบแทนที่ได้เนี่ยก็น่าจะสม่ำเสมอไปด้วยนะครับสมมติว่า
ครับ
ตลาดหุ้นลงก็จริงแต่ว่ากองนี้อาจจะไม่ได้ลงไปด้วยไม่ได้ลงมากนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นระยะยาวก็มีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนที่ดีครับผม
ครับ นะยกตัวอย่างไหมสามกองกองแรกก็ขวัญใจหุ้นขนาดกลางเล็กกองที่สองก็ขวัญใจคนที่ชอบลงทุนในเซ็ตร้อยนะครับ
ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็กองที่สามของภัทรเนี่ยก็คือทั้งเล็กกลางใหญ่เนี่ยเอาหมดเลย
ครับ
ถ้าเข้าสเปคนะครับ นิดนึงครับก่อนจะไปดูตัวอย่างของ Smart Beta ในต่างประเทศ การลงทุนสไตล์
ครับผม
Smart Beta เนี่ย ถ้าเทียบกับ
ครับ
Low Beta เนี่ย มันเหมือนหรือมันต่างกันเนี่ยครับ
ครับ มันแตกต่างกันครับ
ยังไงครับ
คือถ้าเราไปมองกองทุนของ T-Low Beta ของธนาชาติเนี่ย
อ่า
สไตล์การลงทุนเนี่ยของธนาชาติจะเป็น Active Fund นะครับจะไม่ใช่ตัวที่เป็นเขาเรียก
อืม
Smart Beta นะครับ จะไปทาง
Smart Beta นี่คือไฮบริด
อาจจะเป็นไฮบริดถูกต้องครับ แต่ว่าถ้าเป็น T-Low Beta เนี่ยผู้จัดการกองทุนเนี่ยจะควบคุมไม่ให้ beta เนี่ยสูงเกินหนึ่งภายในระยะเวลาประมาณหนึ่งปี เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวคิดต่างกันเลย T-Low Beta เนี่ยสามารถเลือกหุ้นที่สามารถมี growth ได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เป็นเฉพาะหุ้นที่มีความเสี่ยงต่ำเพียงอย่างเดียว
อืม ครับ
อาจจะเป็นหุ้น growth สูงก็สามารถเลือกลงทุนได้
อ่า
เพราะฉะนั้นผลตอบแทนนะโอกาสที่ T-Low Beta เนี่ยจะมากกว่ากอง Minimum Low Vol อยู่ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ
ถ้าไปเปรียบเทียบกับ T-Low Beta ของธนชาตนั่นจะเป็นสไตล์ Active Fund ใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับผม
แต่สามกองที่เราคุยกันในวันนี้นะครับ จะเป็นสไตล์ไฮบริดก็คือเป็นลูกครึ่งระหว่าง Active กับ
ครับ
Passive คือจะอยู่กลางๆนะครับผันผวนอาจจะต่ำกว่า
ใช่ครับผม
แต่ว่าผลตอบแทนก็อาจจะต่ำกว่าด้วย ถ้าเปรียบเทียบกับตัวประเภท
ใช่ครับ
Low Beta นะครับ
ใช่ครับผม
เอาละครับ ขยับไปดูกองที่ลงทุนสไตล์ Smart Beta ในต่างประเทศกันต่อครับ
ครับผม ก็ Smart Beta ในต่างประเทศนะครับ ก็จะมีอยู่กองหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือตัว เอส ซี บี แอล อี คิว นะครับ
อ๋อ กองทุนเปิดไทยพาณิชย์หุ้น Low Volatility ของบลจ.ไทยพาณิชย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ชื่อย่อก็คือ เอส ซี บี แอล อี คิว ของบลจ.ไทยพาณิชย์นะครับนโยบายลงทุนของกองนี้เป็นยังไงครับ
ครับผมใช่ครับ
หมอนัทครับ
อันนี้จะเน้นลงทุนในต่างประเทศ เป็นเลือกหุ้นในกลุ่มที่มีความผันผวนต่ำเช่นเดียวกัน แต่ว่าอันนี้จะเป็น feeder fund จะไปลงทุนในกองทุนหลักนะครับ ที่บริหารโดย Allianz นะครับ ก็จะเน้นหุ้นที่ผันผวนต่ำมากๆเลย
อืม จะเป็น feeder fund ไปลงที่กองแม่ที่บริหารโดยกลุ่ม
ใช่ครับ
Alliance นะครับ
ครับผม
แล้วผลงานที่ผ่านมาของกองแม่สวยไหมครับ
ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ
ครับ
แต่ว่าเสน่ห์ก็คืออย่างที่ผมบอกว่าเขาไปลงทุนกับดัชนีทั่วโลกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้กระจายความเสี่ยงได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
อืม อืม
ส่วนผลตอบแทนเนี่ยผมคิดว่าถ้าลงทุนแบบโฟกัสหรือลงทุนในประเทศเนี่ย
ครับ
ผลตอบแทนพวกกลุ่ม Minimum Low Vol น่าจะได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าหน่อยนึง เพราะว่ามันมีการกระจายไปหลากหลายเนี่ยพอเรากระจายเนี่ยมันก็อาจจะได้ผลตอบแทนที่มันกระจายไปด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
กระจายผลตอบแทนก็อาจจะสู้ประเภทโฟกัสไม่ได้ แต่ความเสี่ยงมันก็ต่ำกว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นะครับ เอ๊ะกองทุนที่ลงทุนในสไตล์
นะฮะ
Smart Beta นะครับ ซึ่งมีชื่อเรียกกันหลายชื่อนะครับ
ครับผม
ก็จะคล้ายๆกับ
ครับ
Min Vol เนี่ยแหละอัตราค่าธรรมเนียมเนี่ยถือว่าต่ำไหม
ครับ
ถ้าเทียบกับตัวกองทั่วไปครับ หมอนัทครับ
อ่า เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับพี่ ค่าธรรมเนียมต่ำกว่ากองปกติทั่วไปที่เป็นกอง Active Fund
ค่าธรรมเนียมต่ำกว่า
ใช่ครับ
Active Fund
ใช่ครับแต่ก็จะแพงกว่า
ครับ
Passive นิดหน่อยนะครับ
<laughs>
แต่ว่าแพงกว่าไม่ได้เยอะเลย ใกล้เคียงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นทางเลือกหนึ่งที่ลงทุนระยะยาวแล้วผลตอบแทนจะดี เพราะว่าเนื่องจากว่าไม่ต้องอาศัยฝีมือผู้จัดการกองทุนในการคัดเลือกหุ้น เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ค่าธรรมเนียมมันต่ำไปด้วย
ค่าธรรมเนียมก็ต่ำกว่า
ครับ
Active Fund แต่ว่าสูงกว่า Passive Fund เล็กน้อยนะครับ
ใช่ครับ ผม
อ่านี่คือสี่
นะครับ
กองทุนที่หมอนัทนะครับ มายกตัวอย่างว่าเป็นกองที่ลงทุนในสไตล์ Smart Beta นะครับ เป็นลูกครึ่งนะครับ
ครับ เป็นลูกครึ่งครับ
ระหว่าง Active กับ Passive Fund นะครับ ได้แก่กองทุนเปิด ที เอ็ม บี ไทย Mid Small Minimum Variance ของบลจ.ทหารไทย
ครับ
กองทุนเปิด K Minimum Volatility หุ้นทุนของบลจ.กสิกรไทย
ครับผม
กองทุนเปิดภัทร Smart Minimum Volatility ของบลจ.ภัทรและกองประเภทนี้ที่ไปลงทุนยังต่างประเทศผ่านกองแม่ที่บริหารโดย
ครับ
Allianz ก็คือกองทุนเปิดไทยพาณิชย์หุ้น
ครับ
Low Volatility ของบลจ.ไทยพาณิชย์นะครับเอาละครับทิ้งท้ายหน่อยครับ
ใช่ครับ
คำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับผู้ลงทุนที่สนใจจะลงทุนกองทุนประเภท Smart Beta ที่เราคุยกันในวันนี้ มีคำแนะนำเพิ่มเติมยังไงบ้างครับ
ครับ
หมอนัทเชิญครับ
จริงๆก็น่าจะเหมาะนะครับกับคนที่แสวงหานะครับความผันผวนต่ำในการลงทุนระยะยาวๆแล้วก็ไม่อยากจ่ายค่าธรรมเนียมสูงมากนักแล้วก็ลดปัจจัยเรื่องของผู้จัดการกองทุนที่มีผลต่อกองทุนสมมุติว่าอาจจะมีการย้ายเปลี่ยนบลจ.เนี่ยปัจจัยนี้ก็จะหายไป
อืม
นะครับทำให้เหมือนกับได้ผลตอบแทนในระยะยาวได้ค่อนข้างสม่ำเสมออาจจะไม่ได้สูงมากนักเนื่องจากว่า minimum low vol เนี่ยความผันผวนต่ำเนี่ยผลตอบแทนอาจจะไม่ได้แบบสูงมากนะครับแต่ว่ามันก็ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าความผันผวนต่ำเนี่ยทำให้นักลงทุนอยู่กองทุนได้นานมากขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ผมเสริมเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะครับพอดีว่ามีงานวิจัยหนึ่งของกลต.ทำไว้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ
ครับ อืมครับ
เขาทำตัว Smart Beta เนี่ยเปรียบเทียบกันหลายๆรูปแบบนะครับ
อืม ๆ ๆ ๆ
Smart Beta เนี่ยส่วนใหญ่ที่ออกมาจะเป็นเรื่องคุมเรื่องของความเสี่ยง
ครับ
แต่จริงๆมี Smart Beta อื่นๆอย่างเช่นไปดู ดี อี ratio ต่ำๆไปดู
อืม
อาร์ โอ อี นะครับไปดู cash flow ของบริษัทไปดูว่ามูลค่าพื้นฐานของบริษัทหุ้นตัวไหนที่ราคาถูกๆเนี่ยถ้าเราลงทุนระยะยาวจะเป็นยังไงและปรากฏว่าอันนึงน่าสนใจมากถ้าเอาหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เซ็ตห้าสิบเนี่ยมาเรียงกันนะห้าสิบตัว
ครับ
และลงแบบ equal weight นะ equal weight คือลงทุกตัวเท่ากันหมดเลย
ครับ
ปรากฏว่าผลตอบแทนของตัว Smart Beta ที่เป็น equal weight เนี่ยสูงที่สุดเลยครับพี่
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับซึ่งยังไม่มีใครออกมานะผมก็ยังแปลกใจว่าทำไมกองทุนหลายๆที่เนี่ยยังไม่ออกตัวที่เป็นเซ็ตห้าสิบแต่ว่าเป็น
อืมอืม ๆๆ ครับ
equal weight ออกมา
เดี๋ยวหลังจากฟังหมอนัทคุยวันนี้แล้ว
ครับผม
อาจจะมีก็ได้นะ
ครับ
อาจจะมีก็ได้นะ อ่า ทิ้งท้ายนะครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเราสามารถจะตามงานของหมอนัทคลินิกกองทุนเนี่ยได้ผ่านทางช่องทางไหนยังไงบ้าง
ครับ
ช่วยย้ำอีกครั้งครับหมอนัทครับ
อ๋อได้ครับหลักๆเนี่ยก็ถ้าอยากเข้ามาถามคำถามนะครับพูดคุยกันนะครับก็มาที่ช่องทางของ Facebook Fanpage ชื่อคลินิกกองทุนนะครับสองนะครับอาจจะเป็นช่องทางในการอ่านบทความดีๆนะครับอย่าง ดับเบิลยู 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 ดอท aommoney ดอท คอม หรือว่าผมจะเขียนคอลัมน์อันนึงที่อยู่ใน โพสต์ทูเดย์ ด้วยเกี่ยวกับเรื่องของกองทุนเลยนะครับชื่อ Fund Clinic ก็ติดต่อได้ตามช่องทางต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีทางทีวีบ้างแล้วก็รายการของพี่ยุทธนานี่แหละนะครับมาประจำแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ โอ้ยินดี ครับ
ครับผม
นะ รักษาสุขภาพให้ดีนะครับ
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณมากๆที่สละเวลามาคุยกับเราด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ หมอนัทครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่ยุทธนาครับ
ครับหมอนัทนายสัตวแพทย์ธนัฐศิริวรางกูรนะครับเก่งแล้วก็นิสัยดีมากๆคนหนึ่งเลยนะครับบล็อกเกอร์กูรูกองทุนรวมชื่อดังมาคุยมาให้ความรู้กับเราในเรื่องการลงทุนในสไตล์ Smart Beta และกองทุนในบ้านเราที่ลงทุนสไตล์นี้เอามาให้เป็นทางเลือกในการลงทุนในวันนี้ด้วยไปทำการบ้านต่อดีๆนะครับและช่วงนี้ครับขอบคุณบลจ.ทาลิส ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 คุณผู้ฟังครับสัมมนาดีๆขอเชิญเข้าร่วมงานสัมมนาตั้งเป้าหมายปี สองพันสิบเจ็ด พุ่งพิชิตทุกเป้าหมายในชีวิตกับสองสุดยอดโค้ชด้านการเงินและนักเขียน bestseller หนังสือถอดรหัสนักปั้นเศรษฐีเงินล้านคุณประภาสตันพิบูลศักดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนของบลจ.ทาลิสและโค้ชแนทคุณยานาธรธนาสมมากำหนดเป้าหมายและเรียนรู้เทคนิคการพิชิตเป้าหมายพบกันในวันเสาร์ที่เจ็ดมกราคมนี้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาณโรงแรมปรินสตันดินแดงบัตรราคา หนึ่งพัน บาทโดยรายได้ทั้งหมดหลังหักค่าสถานที่มอบให้กับมูลนิธิผ่าตัดหัวใจเด็กโรงพยาบาลราชวิถีงานนี้ดีแล้วก็ได้ทำบุญด้วยนะครับสนใจสำรองที่นั่งด่วนเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ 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 สำหรับผู้ที่จองสัมมนา The Millionaire Maker เอาไว้นะครับที่ชำระเงินมาเรียบร้อยแล้วก็สามารถเข้าร่วมฟังฟรีในงานนี้ได้ด้วยเชิญได้เลยนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทรหนึ่งเจ็ดสามเก้าหรือพฤกษา ดอท คอม